มาเก็บบอดี้ชุดนี้กัน ชุดนี้เป็น PA buy แพท2ใน time frame H4 เกิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาตอนแท่งเนี้ยตอนบ่าย3แท่งนี้เปิด 11 โมงแล้วก็ปิดตอนบ่าย3พอบ่าย3ปิดแท่งปุ๊บเราจะเห็นว่าเขาเป็น PA buy แพท2เมื่อเราเห็นว่าเขาเป็น PA buy แพท2ปุ๊บ step ต่อมาก็คือหาโซนคาดการณ์ที่จะเก็บบอดี้โซนแรกที่เราจะให้พี่จะดูตรงปลายไส้นี้ก่อน เมื่อก่อนเดิมทีแถวเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นแนวต้านใช่ไหมแนวต้านแท่งคู่ <coughs> ใน time frame H4 แล้วนอกจากแนวต้านแท่งคู่เขายังเป็นกรอบ sideway ด้วยเพราะเขาเป็น sig sell เอ้ยเขาเป็น PA sell แล้วก็เขาเป็น PA buy ถูกไหมsell ชน buy กลายเป็นกรอบ sideway กรอบ sideway เดิมเขาอยู่ตรงเนี้ยแล้วแท่งเนี้ยเขายืนเหนือแนวต้าน แท่งคู่แล้วก็ยืนเหนือกรอบ sideway นี้ด้วย ด้วยแท่งเต็มตันอย่างเงี้ย ถ้าสังเกตจากพฤติกรรมของแท่งเนี้ย เราจะเห็นว่าเขามีไส้ล่าง แต่เขาไม่มีไส้บนเลย นั่นแสดงว่าเขามี volume buy เยอะมาก นอกจากว่าเขามี volume buy เยอะ แล้วเขาเพิ่งหลุดออกจากกรอบ sideway ด้วย เพิ่งหลุดจากไอ้ทะลุแนวต้านแท่งคู่นี้ด้วย เขาจึงพุ่งแรง พุ่งโดยปกติแล้วกราฟอ่ะ ถ้าเกิดว่าใกล้ๆจะปิดแท่งอ่ะ เขาจะต้องมีการย่อตัวหรือพักตัวลงมาหน่อย แต่แท่งนี้ไม่มีเลย เพราะแท่งนี้ไม่มีไส้บนเลย ไม่มีการทำไส้บน เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะไม่ลงมาเก็บบอดี้ก็มี หรือว่าเขาลงมาเก็บแต่เขาเก็บนิดเดียวน่ะ ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นตามที่พี่backtest มานะ พี่ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเป็นแท่งประมาณนี้เขาจะ sensitive มาก เออ ถ้าเกิดเขามาลงมาชนไส้ใกล้ๆอะไรเนี่ย เขาก็จะไปได้เลยจากตรงนี้ พี่ก็เลยคาดการณ์ว่าจุดแรกเอาเป็นตรงนี้นะ จุดที่สอง จุดที่สองพี่ให้ตรงนี้ จุดที่สองพี่ให้แนวต้านเนี้ย เดิมเขาเคยเป็นแนวต้านใช่ไหม แล้วเขายืนได้ แล้วเขาจะกลับมา test ก็มีโอกาสถ้าเกิดเขาหลุดจากโซนคาดการณ์แรกนี้มา เขาก็มีโอกาสลงมาที่โซนสองนี้ แล้วสามารถดิดตัวกลับไปได้ แต่โซนเนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะวันนี้เกือบประมาณ 900 จุด ก็ไปดูconfirm ใน M5 ละกัน เราได้โซนคาดการณ์แล้ว เดี๋ยววันนี้จะเสริมเรื่องอความสัมพันธ์ของ time frame นิดนึงนะ เกริ่นๆให้เนาะเราเห็นแล้วว่าH4 เขาทำ PA แพท 2เราไปดูนี่ใน time frame H1 เขาทำอะไร วันนี้กราฟง่าย ตรงที่ว่า H4 เขาทำ PA buy แพท 2พอเข้ามาดูใน H1 ปุ๊บ H1 ก็ทำ PA แล้วทำ PA แพท 2เหมือนกัน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะ H1 กับ H4 ตอนนี้เขาร่วมด้วยช่วยกัน คือเขาจะจับมือกันไปละ ใช่ไหม ทีนี้มาดูต่อ M30 M30 เขาก็ทำ PA buy แพท2เหมือนกัน แล้วเขามีไส้ sig confirm แล้วตรงนี้ แปลว่าอะไร แปลว่าตอนนี้3 time frame ละที่บอกว่าจะ buy บอกว่าจะไปไปด้วยกัน ทีนี้ในทุกๆ time frame นะ ตั้งแต่ H1 เอ้ยตั้งแต่ M1 มาเลยนะ ทุก time frame จะมี sig หมด มี PA มี sig หมด แต่ใน time frame เล็กเราจะไม่นับรอบแค่นั้นเอง เราจะนับรอบเขาได้ตั้งแต่ H1 ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ย M30 ใช่แหละเขามี sig แต่เราไม่นับรอบให้เขานะ เพราะว่านับไม่ได้ ทีนี้3 time frame แล้วนะ ที่เขาจะไปด้วยกัน ทีนี้เรามาดูใน M15 ใน M15 เกิด PA แล้วมีไส้แล้ว แล้วก็เป็น sig ค้ำ sig แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้4 time frame ที่เขาจะไปด้วยกันกราฟวันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน ทีนี้ไฮไลท์เขาอยู่ที่ M5 ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน time frame M5 แล้วเนาะ สิ่งแรกที่เห็นเลยใน time frame M5 เห็นว่าเขายก low แล้ว เห็นด้วยไหมเขายก low แล้ว แล้วเขาก็ยก high เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ high ของเขาเห็นไหมเขายก low ยก high เรียบร้อยแล้ว ส่วนกรอบสีเหลืองนี้ก็คือกรอบแนวต้านใน time frame H4 ใช่ไหมตรงแท่งคู่นะเทียนแท่งคู่ ส่วนเส้นสีม่วงนี้ก็คือโซนคาดการณ์แรกของเรา เราตีไว้ที่ไส้เทียนจำได้ใช่ไหม ทีนี้พี่บอกแล้วว่ากราฟเวลาที่มันทะลุกรอบ sideway ไปอย่างนั้นอะแบบแรงๆ มี volume buy เยอะๆอะโอกาสที่เขาอะจะลงมาเก็บ body อะน้อย แล้วอีกอย่างเป็นแท่งเต็มตันเลยใช่ไหม มีแต่เนื้อเทียนไม่มีไส้บนเลย เพราะฉะนั้นเขา sensitive มาก เวลาเขามาโดนปลายไส้โดนอะไรพวกเนี้ยเขาจะสามารถไปได้เลย ทีนี้พอพี่เปิดเข้ามาใน M5 ปุ๊บ สิ่งแรกพี่เห็นคือเนี่ยแหละเขายก low ที่สองคือเขามี volume buy แรงมาก แต่เนี่ยสิ่งที่พี่เห็นก็คือว่า แท่งเนี้ยเขายืนอยู่บนกรอบ 75 หรือว่ายืนอยู่บนปลายไส้ของ H4 เรียบร้อยแล้วนะ แท่งนี้ยืนอยู่บนปลายไส้ ส่วนแท่งนี้ก่อนที่เขาจะปิดเป็นแพทหนึ่งเนี่ยเขาลงมา test ปลายไส้ของ H4 แล้ว เขาลงมา test แล้ว แล้วเขาก็ดีดกลับไปกลายเป็น PA buy เพราะฉะนั้นพี่เห็นแท่งนี้ใน time frame M5 พี่เข้า buy หลังจากที่จบแท่งนี้เลย เพราะพี่คิดว่าเขาไม่น่าจะลงมาเก็บ body แล้วเขาน่าจะไปได้จากจุดนี้เลย เหตุผลเพราะหนึ่งยก low สองเขา volume buy สามเขายืนอยู่บนไส้ของ H4 แล้ว แล้วก็สี่เขาทำ PA buy ที่อยู่บนไส้ของ H4 แล้วนี่คือเหตุผลของพี่ที่ buy เหตุผลไม่ได้เยอะเลยของชุดนี้นะ พี่ก็เลยเข้า buy หลังจากแท่งนี้ปิดแล้วก็ไป TP 1,500 ที่ พี่ไป TP ที่ 3892 ก็ TP ไปเรียบร้อย เมื่อวานกราฟไม่ได้ยากเลยใช้เวลากี่นาทีอะ50 15 20ใช้เวลาแค่20นาทีกราฟไปถึง TP ทำงาน20นาทีเองอะ อีกนิดนึงนะ ตรงนี้จากตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่ากราฟเขาจะย้อนลงมาเก็บ body จุดสังเกตนะ ถ้าเขาจะลงมาย้อนลงมาเก็บ body ให้เราสังเกตอย่างเงี้ยว่าเขามี volume buy ขึ้นไปเยอะอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเขาจะลงมาเนี่ย เขาจะต้องมีการ break volume buy ของเขาก่อน โดยการชะลอ volume buy ก็คือการทำ sideway นั่นแหละ ก็คือทำเขียวสลับแดงแดงสลับเขียว เขียวสลับแดง แล้วค่อยเลือกทางถ้าเขาทำ sideway อยู่อย่างเงี้ย โอกาสที่เขาจะลงมาเก็บ body มี แล้วโอกาสเขาจะไปจาก sideway เล็กๆ ตรงเนี้ยก็ไปได้ แต่เนี่ยเขาเลือกที่จะทำ PA buy แล้วก็ไปต่อเลย ไม่มีการทำเขียวสลับแดงแดงสลับเขียว นั่นแสดงว่า volume เขาเยอะ เขาพร้อมที่จะไปเลย เดี๋ยวนะ การชะลอ volume เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ไงแบบนี้แบบนี้ก็ได้เนี่ย แบบนี้เห็นไหมเนี่ย volume buy เขาขึ้นไปเยอะเลยเนี่ย ตั้งกี่แท่งเนี่ย10 11 12 13 14 15แท่งอะ แล้วเขาก็เบรกเบรกด้วยแท่งแดงนี้ใช่ไหมเบรกด้วยแท่งนี้ก่อนแล้วก็เบรกด้วยเป็นPA แพท2ของ M5 เนี่ย แล้วก็มีแท่งแดงลงมา เนี่ยเขียวสลับแดงประมาณเนี้ยหมายความว่า volume buy ของเขาเริ่มชะลอแล้ว เริ่มชะลอใช่ไหมเห็นไหม แสดงว่าเนี่ยเขาหมดแรงตั้งแต่แท่งนี้ละ แล้วเขาก็เกิดเป็น PA sell แล้วก็มีแท่งแดงลงมาสองแท่งเนี่ย บ่งบอกว่าเขาอะเริ่มชะลอตัว volume buy ชุดเนี้ยของเขาอะชะลอแล้ว เขากลับไป test ด้วยแท่งที่ไม่มีแรงเลยเห็นไหม แท่งที่ไม่มีแรง แล้วก็ไม่สามารถทำ high กว่าได้ด้วย แล้วก็ลงมา เนี่ยค่ะ การดูว่า volume ของเขาเริ่มชะลอแล้วยัง ดูแบบนี้ในทุกๆ time frame เลย